สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Siri จะมาชวนทำน้ำพริกปลาย่างนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ใครชอบพริกแบบละเอียดละเอียดก็นำพริกไปปั่นก่อนก็ได้นะคะ อันนี้จะตำแบบธรรมชาติแบบบ้านๆนะคะ เขาก็จะมีเป็นชิ้น จะมองเห็นพริกเป็นชิ้นๆนิดนึง ก็ สูตรบ้านๆค่ะ ถ้าตำเออมันจะตำยากนิดนึงนะคะ ตอนที่เราใส่เนื้อปลาย่างลงไปแล้วเนี่ย มันจะหนืดๆ อาจจะ ปวดแขนนิดนึงก็ลองเหยาะน้ำมะขามลงไปนะคะ ช่วยให้เขา ตำง่ายขึ้นนะคะ แต่อย่าใส่จนโชกนะคะ เพราะอาจจะกระเด็นได้นะคะ ใส่พอดีพอดีเพื่อช่วยในการตำง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมะขามไปสองช้อนนะคะ ก็ช่วยให้ตำง่ายขึ้นไม่ไม่หนืดมากนะคะ โขลกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำมะขามเปียกลงไปเลย อันนี้ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่รสชาติของแต่ละคนเลยนะคะ เราก็ปรุงไปชิมไปก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่สักทีเดียวเลยก็ได้ ส่วนใครชอบจะใส่น้ำปลาร้าหล่นก็ได้นะคะ หรือใครจะใส่เฉพาะน้ำปลาก็ได้ ก็แล้วแต่ความชอบเลยจะชอบน้ำปลาหรือว่าปลาร้าก็อร่อยได้ทั้งสองแบบนะคะ จ้าตอนนี้น้ำพริกปลาย่างสูตรบ้านๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบละเอียดมากไม่อยากตำให้เมื่อยแขนนี่ก็นำไปปั่นได้นะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ จะตักน้ำพริกของเราออกนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ จะเสิร์ฟคู่กับผักต้มหรือผักสดก็ได้นะคะ อร่อยได้เช่นกัน ทำไว้เยอะๆทีเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถแบ่ง ได้แต่ละมื้อ สามารถแบ่งมารับประทาน นะคะ ค่ะน้ำพริกปลาย่างสูตรบ้านๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะถ้าชอบสูตรนี้ก็ลองนำไปทำดูนะคะทุกคนค่ะท้ายสุดนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ขอกำลังใจของทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Siri ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับ Siri ที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ